สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เป็นไงบ้างคะทำไปครั้งที่แล้วครบ1 เดือนพอดีเลย
ค่ะก็จริงๆเห็นผลมากๆเลยก็เลยคิดว่าอยากจะมาปรึกษาคุณหมอวันนี้ค่ะว่าจะต้องทำต่อไปไหมหรือยังไงต่อค่ะ
อืม ยังไงต่อ โอเค ก็เท่าที่หมอประเมินนะคะ ดูหลุมสิวเนี่ยดูตื้นขึ้นนะคะ ผิวหน้าดูละเอียดขึ้น ก็เลเซอร์ตัวนี้สามารถทำต่อเนื่องได้เรื่อยๆนะคะ ทุก 1 เดือน
อืม
ก็ Venus Viva เนี่ยข้อเด่นของตัวเครื่องเลยจริงๆ ก็คือความแม่นยำของพลังงานที่ลงอะค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากคือรอยแผลน้อยมาก หลังทำแค่มีรอยแดงเล็กๆ
ค่ะ
แค่ผิวชั้นบนแค่นั้นเองไม่ต้องพักฟื้นไม่ต้องแบบไม่เหมือนเลเซอร์สมัยก่อนนะที่เราจะต้องโอ้พักฟื้นมีสะเก็ด
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะใช่ด้วยงานที่ทำก็แบบกังวลนิด่นึงว่าจะเป็นรอยนานไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่งหน้าจะติดไหมอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงๆทำไปครั้งแรกก็โอเคค่ะ
อืม ใช รอย อืม อืมดีเลยค่ะป่างั้นเดี๋ยววันนี้เราทำกันอีกรอบหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ทนได้ค่ะ
ทนได้
ทนได้สบายมากเลย พอไหวนะคะ
ค่ะ
เจ็บมากไปไหมคะ
ได้อยู่ค่ะ
จากประสบการณ์ที่ลองทำมาหลายๆเคส มักจะ feedback บอกว่ารอบไหนที่หมอทำพลังงานสูงหน่อยถึงชั้นที่เราต้องการมากกว่าอย่างเงี้ย
ค่ะ
รอบที่แล้วที่พี่อาร์ตโทรมาเล่าเมื่อเช้าก็คือแกบอกว่า
โอเคค่ะ ก็นี่นะคะเป็น result <laughs> หรือว่าเป็นผลนะคะที่หลังจากทำแล้วค่ะ ก็ จริงๆทำก็ไม่ค่อยเจ็บนะคะทนได้มาร์กยาชาประมาณ
ใช่
45 นาทีค่ะ ทนได้ก็จะมีบางจุดที่เซนซิทีฟจี๊ดๆนิดหน่อยแต่โอเคค่ะ ก็คุณหมอคะแล้วจะแดงอย่างนี้นานเท่าไหร่คะ
ก็ประมาณสัก2ชั่วโมงค่ะ การแดงนี่เกิดจากการที่พลังงานลงผ่านชั้นผิว
อืม
แล้วก็เกิดเป็นความร้อนที่สะท้อนขึ้นมาที่ผิวข้างบน แต่ว่าไม่ได้ทำลายผิวด้านบนนะคะ แดงจากความร้อนข้างล่างเฉยๆ สัก2ชั่วโมงก็หายแล้วค่ะ
โอ้แล้วก็หลังจากนี้ก็คือแต่งหน้า
แต่งหน้าได้ทาแป้งได้ตามปกติ
อืมค่ะ
อาจจะเว้น whitening cream กลุ่มที่เป็นกรดผลไม้
ค่ะ
สัก2-3วันแรกแล้วก็สะเก็ดจะเริ่มมีประมาณสัก2วัน
อืม
เวลาลูบไปแล้วจะสักๆมือนิดนึง
อืมค่ะ
แต่ว่าเวลาคนที่มองเราข้างนอกจะไม่ได้เห็นสะเก็ด
ค่ะ
นอกจากแค่เราจะสัมผัสและเห็นเป็นสะเก็ดเล็กๆแค่นั้นเอง
อื ม
ก็แทบไม่ต้องพักฟื้นเลยใช่ค่ะ
ดีเลยค่ะ ใช่ก็เหมาะกับแบบไม่ได้ลาพักงานนานมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะโอเคเลย
ใช
<laughs> ค่ะขอบคุณค่ะก็ฝากติดตามผลงานด้วยนะคะที่ช่อง
่
YouTube นะคะสอนภาษาอังกฤษค่ะ Exchanges with Jeynah นะคะแล้วก็ผลงานทางทีวีค่ะช่อง ALTV 4 นะคะ บ๊ายบาย